ว่า Dragon Ball Ultimate นะผมนะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วเป็น Dragon Ball Ultimate นะผมนะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วเป็น อะไรนะ Dragon Blox ใช่ปะ Dragon Blox Ultimate เพราะว่านั่นเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ก็เลยเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็วันนี้มันอยู่กันใน พี ซี นะซึ่งยังใช้เป็นตัวเก่าอยู่เป็นตัวเก่าอยู่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยตั้งแต่อัดคลิปล่าสุดไปก็ ไม่รู้เสียงมันแตกแค่ไหนก็ขออภัยด้วยผมนะ <laughs> และนี่เป็นคลิปแรกฉะนั้น เสียงเกมอะไรมันดังเบาไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้นะมันเป็นเกมแบบว่า DRAGONBALL ใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบแนวฟาร์มเวล open world เลยมันแบบคล้ายๆ DRAGONBALL Z Final Stand เลยเว้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่า มันแอนิเมชันมันดูสวยกว่าไงไม่รู้ความรู้สึกผมนะเออก็เลยวันนี้สนใจก็เลยจะมาลองเล่นดูนะครับ <laughs> เป็นเกมอีโคตรเกมดูดวิญญาณแน่นอนเกมนี้เหมือน Final Stand และไอ้นี่มันเป็นอะไรคุณนักหนามันจะฆ่ากูเลย ฮะ เออผมปิดเสียงได้ไหมวะ <laughs> เพลง ปกติเล่นผมจะเปิดนะ อ่า music off ไปก่อน เดี๋ยวใส่เพลงผมมา โอเคก็เดี๋ยว <laughs> จริงๆแล้วผมสร้างตัวละครเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่า มันก่อนให้ตอนตอนสร้างตัวละครอ่ะมันมีให้เลือกเป็นฝ่ายดีกับฝ่ายร้ายไป ซึ่งผมเลือกฝ่ายร้ายนะ เพราะว่าผมเป็นคนดีมามากพอแล้วนะครับสำหรับเกมอื่น <laughs> วันนี้อยากเป็นคนชั่วมาก แล้วก็ มันจะมีแบบว่าเปลี่ยนสีแอนิเมชันไม่ไม่เปลี่ยนสีแอนิเมชันเปลี่ยนสีออร่าเออ กดสีเพื่อชาร์จดูมันเท่มาก คือผมเลือกออร่าเป็นสีดำแล้วผมแบบแต่งเป็นโกคูแบ็กมาเลยเห็นป่ะเออ คือผมไม่รู้หลายคนรู้ป่ะนะเพราะผมชอบโกคูแบ็กมากก็เลยใช้ออร่าสีดำแต่งโกคูแบ็กแล้วก็เลือกคนชั่ว ผมไม่รู้ดีชั่วมันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวเราไปทำ quest กันก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็น quest นะมันเป็นแสงเนี่ยมันเดินตามอ่ะเราทำ quest แรกก่อนเลยครับผมนะ กดสิโอเค นักเรียนของฉันน่ะ The X Fighter นี่ Challenge อ่า ฉันต้องการความท้าทายอะไร Do you have มา bring it on มาเลย จัดการ X Fighter สามตัวจะได้เอ่อ stat เจ็ดร้อยแล้วก็เจ็ด stat เจ็ดร้อยเหรอ เอ่อ แล้วก็เงินเซนี่สองร้อยโอเค กด shift เพื่อ บิน <laughs> วิ่ง มีออร่ามันสวยมากท่าน เวลาเราปรับออร่าได้เอง โอเค เราไปทำ quest แรกเลย มา แล้วอันนี้กดสู้ อะไรวะเนี่ย โค <laughs> ตรเท่ มา ผมปิดได้ไหมอ่ะ โอเค ปิดได้แล้วก็กดที่ quest โอเค ก็เด้งขึ้นมา มันยากไหมเนี่ย ผมจะลองสู้ดูนะ ปิ้ว ปิ้ว ไม่โดนเลย ตอนนี้มันกากจริงๆ ลุย เฮ้ ต่อยสิ อ้าว ไม่ต่อยไม่ได้อ่ะ โอเค นี่ต่อยแล้วใช่ไหม นี่คือต่อยแล้ว <laughs> ต่อย ต่อย โอ้โห แรงแรงแรง เฮ้ย ไม่แรง เราพอสู้ได้อยู่ แต่ผมว่ามันหมุนยากกว่านั่น เนี่ยมันหมุนยากอะเนี่ย มันเล็งลำบากอะ ต่อยไป ยิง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  มา สู้ดิ บวกครับ บวก X Fighting ตี ตี เฮ้อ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 โอ้โห แอนิเมชันมันดูมั่วๆไงไม่รู้ เมาส์ตลอดอะ เออเออเออมาดิ ต่อยครับ ต่อย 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 เอ้ย เสร็จไปหนึ่งตัว จากสามใช่ไหม มันมี skill แจกฟรีไหมเหมือน Final Stand อะผมขอเช็คก่อนนะ skill melee เอ่อ อันนี้ใส่ได้เหรอ อ๋อ ต้องใช้ stat ประมาณประมาณนี้ใช่ไหม แล้ว stat ผมตอนเนี้ย สองพันห้า เก้าพัน defense energy ห้าร้อย strength สองพันห้า เอ่อ ใส่ได้นี่ ผมใส่ได้ใช่ป่ะ เออ ใส่ได้แล้ว มีพลังป่ะ มีพลังแจกป่ะ เฮ้ย ผมเลือกได้เลยท่าน เอ็น เอ อันนี้ใช้ใช้ไม่ได้ คาเมฮาเมห้า ผมไม่พอ มาเซนโกะใส่ได้ ล่าง แต่รู้สึกล่างจะยังใช้ไม่ได้นะครับ โอเคมา มาเลย อ่ะ อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยว บวก บวกนี่ครับ บวกนี่ ชื่อนะ ไว ไว ชื่อนะ ไว ไวเท่า โอ้ย <laughs> โดนเด้งมา เออ มาดิ เออ เอา เอา มา โอ้ย มัน มันสู้ยากอะนะ <laughs> เฮ้ย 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 เราลองนี่ เอ่อ มากันโกโป้ เอ้ย เราไม่แชทแชทมันเด้ง เดี๋ยว เปลี่ยนภาษาก่อน โอ้ย แรง มา เฮ้อ ลำแสงปีศาจ โอ้ <laughs> มันไม่ใช่มากังโกซัปโป อันนี้มันมาเซนโกะ โกะ เออ โอ้โห จะตายเอานะเนี่ย รู้สึกเหมือนมันเก่งกีวะ เฮ้ย ใช้ skill ไม่ได้ พลังหมด เออ จะตาย เออ ตาย ตายเลยเหรอ มันจะ save ไปให้ไหมเนี่ย ตายมา เอ้า ต้องกด skill ใหม่อีกเหรอ เอามา skill ใหม่ เออ มา มากาโกซัปโป เผลอเรียกแล้ว มาเซนโกะโว้ย ตายยัง เออ สองในสาม เหลืออีกตัวหนึ่ง เรารอมันเกิด ไม่เราตีดูข้างๆก็ได้นี่หว่า มา ไวพอลสไตล์ ต่อย เอ้า เน็ตเซิร์ฟเป็นไร เฮ้ย ping มันเท่าไหร่วะเนี่ย เอ้ย โดนดัน ต่อยครับ ผมรู้สึกว่าถ้าบวกระยะใกล้ มันจะ มันจะไม่ค่อยยิงพลังปะ ใช่ไหม มันจะไม่ค่อยยิงพลังอะ เออ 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 เอาเดบวกเดบวกเด quest complete ครับ แล้วเราต้องไปส่ง quest ใช่ไหมโอเค เฮ้ย ทำไม warp วะ อู้ เฮ้ย ไอ ไอนี่มันแปลงเป็นร่าง god ไอนี่มันต่อยร่าง god ตายเลยนั่น <laughs> มันทำอะไรอะ กด R บล็อก เออ ใช่ โอเค เดี๋ยวเรารับ เออ เราส่ง quest ต้องส่ง quest ใช่ไหม ไม่นี่ อ๋อ เรารับ quest คุณไม่มี quest แล้วมึงต่อยกูทำไมเนี่ยเพื่อน เอ้า ตาย เออ โอเค มาแล้ว สเอ้ย stat รีใหม่เลยเหรอ เฮ้ย เกม <laughs> เดี๋ยวว่าไม่ stat มันรีใหม่วะ อ๋อ ไม่รี ไม่รี มันกำลังโหลดอยู่ ผม <laughs> ผม ผมบ้าไปเอง โอเค นี่ผมรู้สึกผมปลดล็อก skill ใหม่มาใช่ไหม skill อันนี้คืออะไรเนี่ย Mastery For Mastery เราดูได้เหรอ ไคโอเคนนี่เราเลือกหรือยังอะเราลองไคโอเคนก่อนผมนะ Equip แล้วเรากดแปลงร่างยังไงอะ Special นี่อะไรวะ น่าจะสูงขึ้นไป แล้วผมแปลงร่างยังไงวะท่าน แปลงร่างยังไงอะ quest เอ่อ เดี๋ยวนะ แปลงร่างไงวะ How to แปลงร่าง <laughs> How to แปลงร่าง Side switch อ๋ออันนี้เปลี่ยนฝั่งได้ใช้เงิน สองหมื่น เซนี่เปลี่ยนฝั่งไปเป็นฝั่งดีฝั่งชั่วอะไรอย่างงี้ เฮ้ยผมแปลงร่างไงวะ กด Z เหรอ G ป่ะเหมือนไอเออกด G จริงด้วยว่ะเหมือน Final Stand เลย หมัดเจ้าพิภพ stat ผมจะบวกอะไรไหมอ๋อมันจะบวกมันบอกว่า stat ระบวกเท่าไหร่ อันนี้ สี่พันแปดใช่ไหมบวกมา หนึ่งพันห้าร้อย โอเค โอเคมาเหมือนรู้สึกเหมือนจะแรงขึ้น ตอนนี้ผมรับ quest แล้วใช่ไหมเออมาเก็บอีกสามตัว เครู้สึก quest เหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นเหมือนเอ่อเหมือนไอเนี้ยเหมือน Final Stand ที่ว่าเราทำ quest อีกอันหนึ่งปุ๊บเราเปลี่ยน เอ บี ซี เลยอะไรเงี้ยอันนี้คือเราฟาร์มต่อได้เรื่อยๆท่านจนกว่า stat เราจะแบบฟาร์มตรงนี้ต่อไม่ได้แล้วเราค่อยไปทำ quest อื่นต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ แล้วทุกครั้งที่ตายนี่คือต้อง add ท่าใหม่หมดเลยเหรอ มันเสียเวลาไงไม่รู้นะ ผมเอ้ยผมมีนี่ผมได้หลายท่าแล้วนี่ เอานี้ไหมอัพ uppercut Wolf Fang ก็ได้มา เฮ้ยปิง ปิง ปิงเดี๋ยวก่อน โอเคเราต้องต้อง add skill ใหม่ทุกครั้งใช่ไหม เพิ่งจะยกเลิกแปลงร่างให้ดูแหละ uppercut เนี่ยผมเลือกได้แล้วเออนี่มาแล้ว ฟอร์มฟอร์มไม่ต้องเราใส่ผมเลือกเป็นอันนี้ได้ไหม นี้ได้ไหม เออ cannot equip งั้นใส่เป็นหมัดเจ้าพิภพอันนี้เราใส่ไปแล้ว energy คาเมฮาเมฮามา กาลิกันใส่ไม่ได้โอเคงั้นเอาแค่สองท่าก่อนเดี๋ยวผมชาร์จก่อน ฮือชาร์จแป๊บ มาชาร์จ คือมันแบบแอนิเมชันมันแบบมันสวยนะเกมเนี่ยเดี๋ยวเราลองคาเมฮาเมฮาครับมา เราโอเคเล็ง คาเมฮาเม มันจะยังไม่ปล่อยใช่ไหมเฮ้ยเราชาร์จค้างได้เรื่อยๆชาร์จไว้ยิง โอ้มันสวยมากเลยว่ะเกมนี้ผมชอบแอนิเมชันมากๆแต่มันเล็งยากอะเนี่ยมันมันไม่มี Caps Lock ให้อ่ะหรือผมปรับผิดวะ เซตมันถูกเซตไว้ว่าปรับไม่ได้งั้นเราต้องลากด้วยเมาส์เองใช่ไหม โอเคมาเรา <laughs> เออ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 โอ้โห ผมรู้สึกว่าแอนิเมชันต่อยมันดูมันกว่า <laughs> มันมากเออเออ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออจะหมุนทำไมเนี่ยเอออ๋อโอเคชาร์จแป๊บ เราค่อยชาร์จไปผมว่ามันมันก็สนุกดีนะแต่ผมไม่รู้ว่า map ข้างนอกนี่มันมีอะไรบ้างนะมันมีแบบไปอวกาศไปอะไรเหมือน Final Stand หรือเปล่านะหรือมันจะอยู่แค่โลกอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ามาเฮ้ยเรายังไม่ได้ลอง uppercut เลยเดี๋ยวเราลองก่อนมันมันเล็งยากนะถ้าน้องจริงอืม uppercut ต่อยขึ้นไป เออ damage อย่างแรงครับอืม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 ต่อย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 เดี๋ยวเราปิดฉากด้วยหลังขึ้นเต่ายิง เอ้ย quest complete ตอนนี้เรามีเงินสี่ร้อยเซนนี่เอ้า ทำไม warp มานี่วะ what โอเคเราชาร์จก่อนเออชาร์จไป เรามี quest เดี๋ยวผมว่าเซนนี่นี่มันต้องเอาไปซื้ออะไรได้แน่เลยท่านแต่ว่า ไอ้พวกนี้มันมันมันบอกแค่ stat นะแล้วเราใส่ skill ได้เลยอะซึ่งแล้วเซนนี่นี่มันใช้ทำอะไรวะ งงนะเนี่ย เอาเฮ้ย caps lock ทำไมเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมัน caps lock อะ เอา เดี๋ยวเออ โอเคหายแล้วมัน caps lock เฉยเลย skill เราไปใช้ทำอะไรบ้างอะ ผมมาแบบไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเว้ย shop อ๋อ shop ไปซื้อพวกนี้เหรอ ไม่นี่มัน game pass ป่ะ เออ มันมัน game pass แพ็กทีไคโอเคนโอเคนแพ็กซูเปอร์ไซ legendary ซุปเอ่อ legendary pack ซูเปอร์โบลี่อันนี้ไม่น่าเกี่ยวกับเรา เกมเยอะอยู่นะอยู่นะ แล้วสรุปเซนี่เอาไปทำอะไรวะอะไรวะ <laughs> เซนี่ไปครับอ๋อใช่เอามาสลับฝั่งใช่ไหมแต่ผมว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น นะ แล้วก็ก็ใช้ rebirth ก็ใช้ rebirth ป่ะ stat ทั้งหมดที่ใช้ rebirth ตังไม่น่าจะต้องใช้มั้ง ก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้งเราก็ฟาร์ม quest ทำ quest ไปเรื่อยๆใช่ไหมเก็บเก็บตังฟาร์มเวลเก็บเอาล่างแล้วก็ไปจุดอื่นจุดอื่นต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอบินผมขอบินทัวร์ map ก่อนนะก็ไปฟาร์มเวลฟาร์มอะไรขอบินทัวร์ map ก่อนอยากบินทัวร์ map โอเค map มันดูไม่ไม่ไม่เหมือนอันนั้นเนาะหรือมันเหมือนวะ เหมือนแหละผมเราผมลองเข้าเมืองก่อนนะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ คนเหรอ ยืนทำอะไรกันวะ spacebar ลงเออโอเคใช่มันใครวะเนี่ยอันนี้มันลาดิสลองบวกกับลาดิสดีกว่า เอาไม่มันเป็น quest <laughs> อันนี้ quest ลาดิส จัดการลาดิสเราจะได้ stat สองพันห้าร้อยบวกแล้วก็เงินสามร้อยเฮ้ยผมลองสู้ลาดิสดีกว่าวะ ไม่ไปละชงมงชงเมืองอะไรเนี่ยขอสู้ลาดิสดีกว่า มาเดี๋ยวปิด quest ไป ฆ่าลาดิสได้เราจะได้ stat บวกใช่ไหม มาครับ เอ้ยมา มันจะยังไม่ทำอะไรเราใช่ไหมถ้าเราไม่เปิดก่อนมาเดี๋ยวผมเปิดด้วย uppercut มาโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว <laughs> แรงมากเข้าไม่ห้าไม่ห้า โอ้ยแรงเออตายเลยท่าน <laughs> ห้าวจริงๆโอเคเดี๋ยวเราลองทัวร์ map ดีกว่า มา โอ้ ไอเสาตรงนั้นมันอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นหอคอยคารินปะ ตรงนี้เป็นเซลล์เกมด้วยมีมีตัวอะไรยืนอยู่ด้วยผมเห็นเป็นจุดดำๆตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะเซลล์ป่ะเซลล์ใช่ไหม น่าจะเซลล์ครับเขียวๆ Perfect Cell ว่ะเดี๋ยวผมลองดูไอ้นี่ก่อน สวัสดีครับ Perfect Cell ไม่น่ามันแปลกๆว่ะมันก็ไม่แปลกนะ คลิก Perfect Cell อ๋อ ถ้าเราจะจัดการบอสตัวไหนแล้วแค่มาคุยกับตัวนั้นใช่ไหม แล้วแบบคุยกับมันแล้วเราก็จะได้ไปสู้กับมันแล้วก็บวก stat บวกอะไรอย่างงี้นะ แต่เกมนี้มันมีเผ่าไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมเข้ามาแบบรีบสร้างตัวละครมาเลย ไม่รู้มันมีเผ่าเปล่า อ่ะ ไปบิน เอ้าบิน บิน บิน เออ โอเค บิน โอเค เดี๋ยวเราเข้าเมืองครับ ร่าง เอ่อ เกมนี้นี่มันน่าจะดูดวิญญาณเอาเรื่องอยู่นะท่าน มีร่างไหนบ้าง special นี่น่าจะเป็นเอ่อไอ game pass ที่เราซื้อใช่ไหมโอเค มีอะไรบ้าง อันนี้สีถ้าเป็นสีธรรมดารู้สึกว่าจะแปลงได้ทุกเผ่านะครับ คือแปลงได้แบบว่าแปลงฝ่ายไหนก็แปลงได้นะครับ แต่ว่าถ้าสีแดงสีฟ้าเนี่ยสีฟ้านี่คือจะถูกกำหนดไว้เลยว่าต้องเป็นแบบว่าเป็นฝ่ายดีเท่านั้นนี่มันจะบอกไว้เลยว่า good side นะครับ ผมก็ยังใส่ไม่ได้เพราะว่า stat ไม่พอ เอ เอส เจ ทู Margin อันนี้ก็เป็น Evil Side ก็คือฝ่ายชั่วเท่านั้น ฝ่ายปีศาจเท่านั้นถึงจะใช้ได้ โอเค ฝ่ายดี Super Saiyan Blue ฝ่ายเดียวนั้น Super Saiyan Rose อยู่นี่ไงเป้าหมายผมอยากจะแปลงมากๆ แต่ stat เอาเรื่องอยู่นะล้านสี่เนี่ยต้องฟาร์มแบบว่านะ นานอยู่ โอเค เมืองนี่ผมว่ามันสวยนะแอนิเมชันแอนิเมชันอะไรเนี่ยมันทำได้ดี อันนี้มันเป็นสายอะไรวะ สรุปไม่ใช่หอคอยคาเรนแล้วมันคืออะไรวะ ลงแป๊บนี่อันนี้ใครคุยอะไรกัน Accident มันแชทอะไรกันวะ ยูหลุดเกมหลุด <laughs> กดเข้ามาใหม่เพลงมันเปิดอีกเปิดอีกเพลงเปิดอีกแล้ว ปิดไป โอเค เดี๋ยวผมลองไปไปฟาร์มสักนิดนึง แต่ว่าผมจะยังไม่สู้กับเซลล์นะ แต่ขอลองฟาร์มดูก่อนว่าระบบฟาร์มนี่แบบฟาร์มได้ไวไหมอะไรไหมอย่างนี้อ่ะโอเค ผมจะกลับไปฟาร์มนะครับ เอาแบบว่าฟาร์มซะแบบเอาให้เราได้แบบว่าอะไรอะร่างอันนี้ดีกว่า เอส เอส เจ Margin เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวมันเยอะไปไหมวะ <laughs> ซุปเปอร์ไซย่าแล้วกันเนาะ หกพัน นะ หรือจะเป็นเนี่ยเอา หกพัน ก่อน เรายังใส่ไม่ได้ เพราะ stat ตอนนี้เราครบแล้วนี่ Defense Defense เดี๋ยวเดี๋ยวนะ quest เอ่อ Strength Defense ผม สองพันหนึ่ง นะ มีหน้าดูเปาะจริงๆ ตีลาดิสไม่เข้าเลย เจอลาดิสตีแบบ <laughs> ตีไม่กี่ทีคือตาย ตายอย่างเดียว โอเคมาเออเดี๋ยวชาร์จแล้วก็รับ quest ไปด้วย เอาเราชาร์จแล้วเรารับ quest ไม่ได้ โอเค อ่ะ Bring it on บวกแค่เจ็ดร้อยเองอ่ะ ฉะนั้น เจ็ดร้อย เอ่อ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด ถ้างั้น ยี่สิบแปด เจ็ดห้า ผมต้องทำประมาณสี่ถึงห้ารอบได้มั้งใช่ไหม เออ ตกเลขได้ <laughs> เอ่อ เดี๋ยวผมไปที่ไกลๆเดี๋ยวโดน toxic แน่เลยกูอยู่ตรงนี้ โอเคมาเดี๋ยวผมต้องมาใส่ skill อีกแล้วเนี่ยมัน มันน่ารำคาญมากเลยนะว่าข้อเสียเกมนี้นี่ นี่วูฟ ไอ้ท่ายำฉา พลังคลื่นเต่าใส่มา ไคโอเคนเอ้ยเราผมใส่อันนี้ได้แล้วนี่ เออใส่ได้แล้ว จีเออซุปเปอร์ไซย่า แต่ผมยังเป็นสีดำอยู่เพราะว่ายังไม่ใช่แบบซุปเปอร์ไซย่าจริงๆนะเป็นแบบว่า ยังไงอะเกือบจะไปถึงซุปเปอร์ไซย่าคือมีแค่ออร่าแต่ว่าสีผมไม่เปลี่ยนเอาเฮ้ยอย่ามาแย่งของกูดิโอเคมา วูฟแฟงฟิตเออหมัดเขี้ยวหมาป่าเออโอ้โหโอ้โหแรงแรง ทีเดียวเกือบตาย <laughs> น่าจะอยู่ที่ stat แล้วด้วยเอาพุ่งไปโอเคแปลงร่างออร่าเปลี่ยนตามใช่ ระบบเดิมเออเออ มาไปไปเออโอ้ไม่โดนไม่โดนว่าว <laughs> เฮ้ยแต่มานาผมหมดไวมากเลยอะสองทีหมดแล้วเอื้อ โอเคพลังหมด โอเคมา เออชาร์จ แปลงต่อแต่ทุกครั้งที่แปลงเนี่ยเลือดเราจะเหมือนลดลงไปคือมันเพิ่มขีดจำกัดเลือดเลือดมันลดลงมาคือหลอดเลือดมันเพิ่มขึ้นเราเราก็เลยเหมือนเลือดลดลงไปงงไหมมาไอ้ตัวนี้แหละ ผมยังว่ามันมันเล่นยากจังวะมันมันหันยากอะมันไม่มี Caps Lock ให้มันมันใช้เข้าไปเอาเอาเอาแล้วโอเคต่อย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 เออ เดี๋ยว ปิดแชทได้ไหม ปิดแชทไปโอเค ต่อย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 เออพลังหมดอีกแล้ว quest complete เอ้า เฮ้ย warp มาได้เออผมเริ่มสังเกตแล้วเราจะ warp มาทุกครั้งที่อะไรวะเนี่ย ค้าง <laughs> reset แป๊บ โอเคมา G G ไม่ได้ยังไม่ได้ใส่อันนี้ คุณไม่มี quest เอ้าก็รับเพิ่งรับ quest มาเนี่ย รับ quest มาแล้วเออได้แล้วแล้วก็เดี๋ยว ปิดไป skill ผมใส่อันนี้ได้แล้วนี่ เอ่อ Death Beam ได้ปะผมใส่ได้ปะ Death Beam ใส่ไม่ได้งั้นเอาโอเคอันนี้ใส่ได้แล้ว คาเมฮาเมฮา Wolf Fang Fist อันนี้แรงดีอันนี้ใส่ไม่ได้ งั้นใส่เป็น Full Power เอ เอส เจ มา เยี่ยไปนะแล้วก็ลอง skill ปุ๊บพี่ผมขึ้นก่อนผมผมที่สายพลังตายนะโง่ ช้าต่อยเออต่อยต่อยต่อยไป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 อืมโอ้โหไปมากคือผมว่ามันแรงเพราะร่างแปลงผมเหรอเนาะโอเคผมว่าอันนี้ช่างการช้าไม่สวยสีดำเออผมรอจะแปลงเป็นสุริยะรถไปแล้วอยากได้มาก แต่เฮ้ยอะไรวะจะเอาจะเอาไหมเอาวะจะเอาวะนี่มันช่วยข้าได้ไหมเนี่ยอ่ะอย่ายุ่งเลยฟาร์มของเราดีกว่านะเฮ้ยอู้พลังขึ้นเอา พลังหมดเลยเอ้ยเดี๋ยวพุ่งไม่ได้บักบักเนี่ย เพื่อชาร์จชาร์จพลังต่อสู้อยู่ที่เป็นกฎเหล็กข้อห้ามของทุกเกมเลยแล้วก็บอลห้ามไปขาดเว้ยความคิดแต่ผมพอเนี่ย อีกครั้งหนึ่งต้องต้องทำอีกครั้งหนึ่งน่าจะดีโอเค ชาร์จเมนูไอ้ดู mastery ได้ใช่ไหม อ๋อถ้าเราใช้ร่างนั้นแบบว่าถ้าเราใช้ร่างที่สู้ไหวเลเวลของ mastery จะเพิ่มขึ้นผมว่ามันน่าจะ stat จะบวกเยอะขึ้นมั้งใช่ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแน่นอนโอเคเพราะผมจะต่อยอย่างเดียวนะมันจะได้ไม่เปลือง ไปใช้เลยเนี่ยต่อยธรรมดาไม่ตายแล้วแต่บินพุ่งเวลาบินพุ่งไปมันเสีย energy กิน energy ไปเนี่ยเฮ้ยอะไรอะไรเออยิงมวยเฮ้ยมา toxic อะไรนะมาต่อยเราเพื่อนจะฟาร์มโอ้โหดู energy ลดเลย ต่อยเฮ้ยยิงเฮ้ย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 พลังไม่พอต่อยมาได้อยู่โอเค stat บวกอะไรไม่ดูเลย ไปไปไปบวกสองพันห้าเออน่าสนใจบวกเออชาร์จอ่า เออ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 ตายโอเค warp ไงอะ กด X กด X warp เหรอผมกด X หรือมัน warp ให้เองวะ อ่ะ นะผมว่าผมว่าผมน่าจะได้แล้วใช่ไหม ได้ยัง skill skill เอ่อซุปเปอร์ไซย่า เออใส่ได้แล้วเดี๋ยวผมชาร์จก่อนเออชาร์จได้แล้วรับรองเฮ้ยมันคนเยอะตรงนี้ <laughs> เรามาลองไกลๆดีกว่า ชาร์จ เท่จริงๆแอนิเมชัน ตังเรามีหนึ่งหมื่นเอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันเซนนี่แล้วอะผมก็ยังไม่รู้ว่าเอาตังไปทำอะไรได้อีกนะนอกจาก นอกจากเออเปลี่ยนฝั่งผมว่าถ้าจะ rebirth น่าจะต้องใช้เงินแน่นอน กด G อ๋อซุปเปอร์ไซย่าเท่ดีแต่ว่าอยู่ในร่างชุดสีดำแล้วมัน <laughs> มันแปลกๆเพราะว่าเราเป็นตัวร้ายไง แต่มันก็เข้าอยู่นะแบบออร่าแบบ เนี่ยออร่ามันสวยจริงนะมันแบบเนี่ย แล้วคือตอนแปลงร่างอ่ะผมว่ามัน อันนี้ส่วนตัวนะผมว่ามันสวยกว่า Final Stand Final Stand แบบแอนิเมชันมันดูแบบธรรมดาไงแต่ว่าออร่าผมมันผมว่ามันสวยนะ เกมนี้ก็สวยไม่แพ้กันแต่ผมว่าผมชอบแอนิเมชันเกมนี้ว่ะอ้ายเออสวยมาก stat บวกเท่าไหร่ดูสิ มาบวกบวกพันห้าห้า ผมว่าผมน่าจะบวกกับเอ่อดิสไหวนะเดี๋ยวไว้ไว้ ลองไปบวกกับลาดิสดูเดี๋ยวดู skill ก่อน มันน่าเหมือนเหมือนเหมือนมันจะจะบอกเอ่ออันนี้อยู่นะว่า stat มัน drain เท่าไหร่ มัน drain เท่าไหร่นะ เมนู ไม่บอกฮะ stat มา ร่างแต่ละร่างอ่ะมันกินพลังเท่าไหร่เหมือนผมก่อนเข้ามาเหมือนมันบอกอยู่นะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนอะนะเออ ประมาณนั้น โอเคผมก็สำหรับเอ่อ Dragon Ball Ultimate นะก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะเดี๋ยวไว้เรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับก็เป็นเกมที่สนุกดีนะมันผมรู้สึกเหมือนได้เล่น Final Stand อีกครั้งเลยนะแต่ว่า แต่ว่า คือ มันเล่นยากนิดนึงมันเล่นยากผมว่ามัน คือระบบอะไรอ่ะผมว่ามันก็ดีมันมันให้อารมณ์เหมือนกลับไปฟาร์มเวลใหม่เหมือนของ Final Stand แต่ว่า ระบบการสู้อ่ะคือเนี่ย คือเราต้องกดแบบว่ากดเมาส์ค้างตลอดเพื่อหันใช่ไหมแล้วคือแบบบางทีอ่ะ มันกดไม่ติดเว้ยเออมันมันมันไม่มี Caps Lock ให้แล้วกด shift มันเป็น Caps Lock แต่ว่าเหมือนเขาจะเอ่อผู้พัฒนาว่า เอ่อผู้พัฒนาเขาจะเซตไว้ไม่ให้ปรับได้นะคือเซตไว้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วว่า กด shift เนี่ยจะต้องเป็นพุ่งแน่นอนนะ เนี่ย พลังไม่มีอีกอ่าพุ่งหมดเนี่ย นะครับมันไม่มี Caps Lock ทำให้ผมว่ามันเล่นยากเวลาสู้เวลาอะไรเนี่ย แต่น่าจะต้องใช้ความเคยชินแหละถ้าเราเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวเราชินเราก็น่าจะ สู้ได้ง่ายขึ้นเอง โอเค เดี๋ยวไว้มาต่อคลิปหน้าผมนะ ใครอยากให้ผมทำอีกเนี่ย กดไลค์เยอะๆ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปด้วยนะครับ โอเค ในเมื่อเรากลับไปเล่น Final Stand <laughs> ไม่ได้เราก็มาหาเกม Dragon Ball เกมใหม่เล่นแล้วกันนะ จริงๆ ผมเห็นหลายคอมเมนต์แล้วแหละ คอมเมนต์มาบอกให้ผมกลับไปเล่นแต่ว่า ผมรู้แล้วแต่ว่าคือกลับไปมันก็ไม่มีอะไรให้เล่นไงนะมันไม่มีอะไรอัปเดต ผมก็เลยคิดว่า จะเล่นเกม Dragon Ball เกมไหนดีก็มาเจอเกมนี้เข้าก็เลย สนใจแล้วก็มาเล่นนั่นแหละ เดี๋ยวไว้ คลิปหน้าเรามาต่อกันคลิปหน้านะผมจะไปบวกกับราดิสแล้วก็เดี๋ยวขอเวลาไปฟาร์มเวลก่อนนะ ไปฟาร์ม stat ฟาร์มอะไรให้มันสูงๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะปลดล็อกร่างใหม่ skill ใหม่มาแล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะ ผมว่ามันน่าสนใจอยู่เพราะว่าแอนิเมชันเกมนี้นะมันสวยมากจริงๆนะอ่ะโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you.